สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยมาเลเซียครับหวยมาเลเซียมาเลเซียประจำวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ มาเลเซียจะเจอกันวันอาทิตย์วันพุธนะครับ วันอาทิตย์วันพุธเนาะ เอาง่ายถ้าวันนี้เจาะมาวันพุธวางต่อ ถ้าวันนี้ไม่เจาะไม่เข้าหรือเด่นไม่มาวันพุธไม่วางครับ ไปเจอลาวพัฒนาอย่างเดียวนะครับ ผมเห็นที่ไอ้สองครั้งหลังสุดมันเดินอยู่ไง สองครั้งหลังสุดมันเดินอยู่เพราะมันเจาะทั้งสองรอบเลยนะครับ รอบก่อนนู้น 3993เลขบนล่างและรอบที่ผ่านมาที่วาง 94นะครับ แต่รอบวันพุธผมไม่ได้วางเอ้ยรอบวันไหน รอบวันเสาร์ผมไม่ได้วาง เมื่อวานผมไม่ได้วางนะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับเนาะวันนี้วิ่งรูด1ครับ วิ่งรูด1เน้นไปที่1ครับ วิ่งรูด1เนาะ39 31 13 13 01ครับ 31ครับ 41ครับ ถ้าชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับผม 81 ครับ41คลิปขอประทานโทษครับผมผิดนะผมไปดูอันอื่นนะ2112 14 16 18แล้วก็68ครับ ก็อย่าลืมนะครับ6886เอ้ย68เอ้ย6898 1619ตัวเดียวกันเนาะเผื่อไว้หน่อยครับ100มัด6ครับ100มัด6เนาะประมาณนี้ครับสำหรับ หวยมาเลเซียประจำวันอาทิตย์นี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผม